เฮดังรับปี 2021 โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 1 ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นกระแสมากในตอนนี้สำหรับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ที่ จับมือแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์อันดับหนึ่งจากประเทศจีน iQIYI ได้นักแสดงนำอย่าง โอมอธิติวัฒน์ สิงโตปรัชญา และน้ำตาลทิพนารี มารับบทไม้เม่นป้อน ตั้งแต่ซีรีส์ออกอากาศ ก็ทำเอาแฮชแท็กทวิตเตอร์ค่อยๆไต่อันดับขึ้น จนล่าสุดใน EP 6 ขึ้นแท่นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับ 1 แฮชแท็กโลกทั้งใบ EP 6 จากเสียงเชียร์แฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังการันตีความสนุกครบรสการเข้าถึงบทบาทของเหล่านักแสดงได้จากกระแสคอมเมนต์ในโซเชียลที่ต่างแห่มาชื่นชมบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมจนเกิดความประทับใจที่ซีรีส์เรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมาก จนโดนใจแฟนๆถือว่า feedback เกินคาดจริงๆ ยิ่ง EP 6 ตอนล่าสุดที่ทำให้แฟนคลับอินฟินจนติดเทรนด์เกิดจากฉากสุดดราม่าที่ความรักของไม้และป้อนกำลังมีปัญหา เมื่อเมี่ยนน้องชายของไม้ก็รักป้อนเช่นกันไม้เลยยอมหลีกทางทำท่าเย็นชาใส่ป้อนเพื่อปกปิดความรู้สึกของตัวเอง โดยที่เมี่ยนไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งสองแอบชอบกันทำเอาฉากนี้เป็นฉากที่ถูกพูดถึงจนทำให้แฟนๆถึงขั้นเสียน้ำตา เพียงแค่เห็นแววตาของไม้หรือหนุ่มโนมอที่แสดงออกมาให้เห็นถึงความผิดหวังและความเสียใจยอมเสียสละรักแท้ให้กับน้องชายของตัวเอง สำหรับใครที่พลาดภาพยนตร์ดังสุดอมตะที่ตอนนี้กลับมาทำในรูปแบบซีรีส์ในโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์สามารถรับชมได้อย่างจุใจ เต็มอิ่มกันได้อีกครั้งตั้งแต่ตอนแรก EP 1 EP 6 ได้ในวันเสาร์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2564 เวลา 22:30 ถึง 01:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ห้ามพลาด